การที่เรามี EcoFlow ตัวเนี้ยมันสามารถทำหน้าที่เป็นไฟสำรองแบบไม่ใช่แค่เวลาไฟดับแล้วมันจะตัดไปเลย แต่ว่าเรายังมีโอกาสได้ใช้งานคอมพิวเตอร์ของเราหรือว่าทำงานของเราต่อได้อีกเป็นชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัว EcoFlow River 2 นะครับผมที่ได้มาเนาะก็คือจะเป็นตัวเล็กๆประมาณนี้เลยนะครับมีหน้าตาที่แบบเล็กลงนะครับผมหัวของการชาร์จแบบชาร์จรถยนต์ชาร์จ AC ที่เป็นไฟบ้านนะแล้วก็ยังมีตัวของ USB Type A USB Type C เนี่ยยังมีอยู่นะครับรอบตัวเครื่องก็จะมีเรียบๆนะผมดีไซน์ออกมาและเป็นไฟสำรองที่บ้านได้คิดภาพง่ายๆเราอยู่โรงเรียนเราอยู่สำนักงานของเราเนี่ยมันจะมีเครื่องหนึ่งที่เวลาไฟดับแล้วมันจะร้องตีดตีดตีดอะไรเงี้ยซึ่งไฟสำรองนั้นอ่ะมันจะอยู่ได้ไม่นานมันจะอยู่ได้แค่แบบให้เราเนี่ยได้shutdown คอมของเราให้แบบเออมันไฟไม่กระชากเท่านั้นใช่ปะแต่ว่าการที่เรามี EcoFlow ตัวเนี้ยมันสามารถทำหน้าที่เป็นไฟสำรองแบบ UPS แบบนั้นได้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำได้เนี่ยก็คือ มันไม่ใช่แค่เวลาไฟดับแล้วมันจะตัดไปเลย แต่ว่าเรายังมีโอกาสได้ใช้งานคอมพิวเตอร์ของเราหรือว่าทำงานของเราต่อได้อีกเป็นชั่วโมงนะครับผมเพื่อที่จะอย่างน้อยงานใกล้เสร็จแล้วแต่ไฟดับอะไรเงี้ยเราก็ยังสามารถที่จะใช้ EcoFlow ตัวนี้เนี่ยเสียบอุปกรณ์ IT ของเราที่เรากำลังทำงานอยู่เนี่ยแล้วก็ใช้ไฟทำงานให้เสร็จให้ได้นะครับตัวนี้ก็คือเหมาะมากนะไม่ว่าจะเป็นสายที่ทำงานที่บ้านหรือว่าไปตั้งแคมป์มันเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้เป็นแบรนด์ที่ไม่ no name ที่เราไม่รู้จักแล้วก็เขาผลิตออกมาแล้วมันดูมีความอันตรายอ่ะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวจริงๆนะที่เราเห็นครั้งแรกแล้วเราก็รู้สึกว่าเออนี่แหละมันคือสิ่งที่ถ้าเราจะตัดสินใจซื้อ power station หรือว่าแบตเตอรี่สำรองที่มันสามารถชาร์จได้ทั้งตัวของ อย่างสมมติว่าออกไปตั้งแคมป์ชาร์จได้ตัวของพัดลมเอยเสียบพัดลม เสียบแบตคอมเสียบนู่นเสียบนี่ได้มากกว่าเสียบมือถือชาร์จแบต power bank ทั่วไปที่เราใช้ไงผมก็คิดว่า EcoFlow ตัวนี้แหละเป็นตัวที่แบบเหมาะสมมากๆเลยนะครับ